โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเป็นใครนะครับ ผมคุณซีโร่เมเล็กเลยครับ วันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ของใครก็ไม่รู้ว่าผมก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตอนแรกจะเกิดตรงนู้นให้พิมพ์ทับ spawn เขานะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็สวยนะครับ สวยพอควรนะครับ สวยมากเลยนะครับ
คือเรื่องรอบขอบสนามช่วงสายวันอาทิตย์นะคะพิชชี่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ shop กิจกรรมสะสมหัวซอมบี้64อันจะได้ยศ member นะครับ shop ก็อาหารทั่วไปธรรมดา นะครับ ก็ส่วนของ info ครับ
ค่ะในช่วงนี้คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่น่าสนใจคลิปหนึ่งนะคะ
กด info อะไร
เกิดขึ้นที่ต่างประเทศเป็นอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวข้องกับ
กดของคือ หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ต้องขอพีขอยาขอของคลิกแบน
คลิปที่ติดเอาไว้ที่หน้ารถนะคะ เป็นภาพถ่ายที่ตำรวจกำลังไล่ล่ารถยนต์ของคนร้ายรถตำรวจคันนี้เนี่ยกำลังขับตามคนร้ายนะคะ
ห้ามด่าแอดคลิกแบน ถูกเสมอ ห้ามเกลียนแบน
ไปอย่างกระชั้นชิด แต่คนร้ายก็ขับด้วยความเร็วเพื่อที่จะหลบหนี แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชม รถคนร้ายก็พลิกคว่ำขึ้นไปบนเกาะกลางถนนนะคะ
ส่วนของแอดมินนะมองไม่เห็น
จากที่ตำรวจจะต้องตามจับคนร้ายก็กลายเป็นจะต้องไปช่วยเหลือช่วยชีวิตนะคะ
มันไม่ถึงไม่ให้มองไม่เห็น ซุปเปอร์กอด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ย่านแกรนด์วิลรัฐมิสซูรี
ก็มีริวซ่า YouTube
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยฝ่าฝืนกฎจราจร
ซ่าหรือเปล่าเนี่ย ริวซ่า YouTube หรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลายมาเป็นผู้ชีวิตนะคะ
นักแคสเกมเนมริว สติ๊กเกมเมอร์ CTH หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนักสร้างบ้าน
โดยเป็นการทำให้ชีพจรเขา
กระ
กระตุ้นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ครับอ่านไม่เห็นครับ
หัวใจหยุดเต้นชีพจรหยุดเต้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่คริสโก
เธอก็ไม่รู้ผมมองไม่เห็นจริงครับ สงสัยต้องอะไรสละ
ลูสกี้เนี่ยนะคะได้ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต ขณะที่หน่วยฉุกเฉินก็เดินทางมาถึง และก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
บอ เจ้าของเซิร์ฟ
โดยที่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่าถูกตั้งข้อหาอะไรบ้าง
หรือเปล่า อักกี้อะ อักเกะหรือเปล่าเกมเมอร์ ลงเจ้าของเซิร์ฟนะครับ
ค่ะจากคลิปอุบัติเหตุแล้วนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปตามหาของรักของหวงกันบ้าง เจ้าตุ๊กตาสุนัขนั่นเองค่ะ
ผมอัดอยู่
โดยโรงเรียนประถมในอังกฤษเนี่ยนะคะเขาประกาศตามหาตุ๊กตาสุนัขที่ไปทำภารกิจตะลุยอวกาศ
ถ้าขออภัยครับแปลกกันหมด
ตัวนี้นี่เลยพอกลับลงมาแล้วหายไปปริศนาค่ะนี่แหละค่ะคือเจ้าแซมตุ๊กตาสุนัขที่หลายคนเนี่ยต้องอิจฉานะ เพราะว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ทำภารกิจพิเศษขึ้นไปตะลุยอวกาศก็อยู่สูงจากพื้นดินกว่า 25 กิโลเมตร
โอเค อ๋อ
เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องขึ้นเหรอ
โดยจากภาพของโรงเรียนประถมศึกษามอร์แคมเบเบคอมมูนิตี้ของอังกฤษนะคะ
ได้ โอ้โหหลุดไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่โครงการนี้ก็จะเห็นว่า
โอ้ ค้างนานนะขอไปจริงครับ
เจ้าตุ๊กตาสุนัขเนี่ยลอยขึ้นไปสูงจนเห็นทิวทัศน์ของชุมชนไปจนถึง โอ้โห เป็นโลกจากมุมมองของอวกาศที่สวยงามเลยล่ะค่ะ
ซื้อให้ ได้
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าพอภารกิจตะลุยอวกาศเสร็จสิ้นแล้ว
โอ้ย
แต่เจ้าแซมเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ เจ้าหน้าที่ก็พบเพียงกล้องรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่ติดตัวเจ้าแซมตกลงสู่พื้นโลกค่ะ
โอ้ แหลกสุดๆโอ้เป็นเพราะ
เบื้องต้นก็คาดว่าเอ๊ะเจ้าแซมอาจจะหลุดออกจากอุปกรณ์เหล่านี้ไปตกอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือเปล่า
อัดด้วยครับเพราะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นที่มาการตามหา ใครเจอเจ้าแซมเนี่ยคือให้ส่งคืนด้วย เพราะจะมีรางวัลพิเศษให้นะคะ
นี่คืออ๋อ shop ก็รีวิวไปแล้ว ส่วนของ warp กันมั่งนะครับ warp
ของชัดในข่าวเสาร์อาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้ครบถ้วนทุกประเด็นที่มาฝากกันนะครับ
ก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแป๊บนะ
และติดตามข่าวสารกันต่อช่วงบ่ายกับ Express News นะครับ เรา3คนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนแล้วพบกันสัปดาห์หน้า
warp
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายนะครับ หาเงินสร้างบ้านก็คือ home zone ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ มีแค่นี้ใช่ไหม นี้ใช่ไหม ไหม มี อะไรใหม่อีก ไหม แล้วก็คือขายข้าวด้วยนะ ไหนไหน ดูละ ดู และ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแซ่บจัดมาให้ ตอนนี้มิ้นก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นของชุมชนหมู่บ้านราชธานีค่ะ ซึ่งสนามเด็กเล่นแห่งนี้นะคะเกิดจากการรวมตัวกันของทุกคนในหมู่บ้านค่ะ
แค่นี้นะ หมด แล้วใช่ไหม
เพื่ออยากที่จะให้เด็กๆมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ก็
ตามมิ้นไปพบกับตัวแทนของผู้นำชุมชนกันค่ะตามมาเลย
จบจะ มาจบคลิปกัน จบ คลิป
และตอนนี้ค่ะมิ้นก็อยู่กับพี่นีนะคะ
กัน เถอะเลย
ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้นำชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเห็นสนามเด็กเล่นแห่งนี้แล้ว อยากรู้ว่าที่มาของการทำสนามเด็กเล่นแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ๋อตรงนี้ ขายพวกหัวนะครับ
เราต้องการที่จะให้มีที่สำหรับเด็กของเราได้มาพักผ่อน
ก็ สำหรับวันนี้ก็เด้าด่าเขาไปก่อนแล้วนะ
ออกกำลังกายรวมกลุ่มกัน
สวัสดีครับ